ล้อเนี่ยช่วงล่างสี่ล้อไม่คุยกันไม่พอ กับถนนมันก็ไม่คุยนะ
Nobody's getting my checks. I got the power, give me respect. I live this life, then on to the next. Give me respect. I live this life, then on to the next.
วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าคุ้มค่าที่สุดในแบรนด์ของ MG นะครับ ในบรรดา segment ของ Ecocar ทั้งหมดเนี่ยเขาบอกว่าคันนี้เนี่ยรับรองจ่ายในราคาแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท คุณได้ทั้งในเรื่องของดีไซน์แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่แบบเหนือกว่าคู่แข่งแน่นอน MG เขาบอกมานะครับ วันนี้เราอยู่กับ MG5 นะครับ รถยนต์ที่เรียกได้ว่าหน้าตาดูสปอร์ตมากๆนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าจับต้องได้ง่ายที่สุดในบรรดารถยนต์ Ecocar ทั้งหมดครับ ก่อนที่เราจะเริ่มคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SINASSADA เป็นกำลังใจให้สินด้วยนะครับ ด้านหน้าของ MG5 เนี่ยเขาบอกว่ามีกระจังหน้าขนาดใหญ่เนี่ยแล้วก็รูปทรงของเขาเนี่ยเหมือนเสือที่กำลังหมอบ แล้วก็จะพุ่งไปข้างหน้าเลยนะ เพราะว่าหน้าตาของเขาเนี่ยเขาดีไซน์มาให้เป็นสปอร์ตเลยนะครับ MG5 ก่อนหน้านี้จะ feel แบบเหมือนเป็นรถบ้านๆหน่อยเนะแต่พอมันเป็น MG5 รุ่นใหม่แล้วเนี่ยเขาจะออกแบบให้ทรงเนี่ยดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า Digital Burning Grille นะ โอ้โหแค่ชื่อนี่ก็รู้สึกแบบ ดุดันแล้วนะ กระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าที่แบบเป็นทรงแบบสามมิตินะครับ แล้วก็จะให้อารมณ์แบบ เหมือนเป็นรถยนต์สมัยใหม่ๆที่แบบมีกระจังหน้าแบบทรงใหญ่ๆนะครับ แล้วก็รับกับตัวทรงที่มันลาดมาด้านหน้าของตัวรถเนี่ยทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดู dynamic จริงๆนะครับคอนเซปต์ของรถเนี่ยเขาเรียกว่า Byd Dynamic Design นะครับ ก็คือการออกแบบแบบโฉบเฉี่ยวนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนการที่รถจอดอยู่นิ่งๆเนี่ยก็เหมือนรถเนี่ยเคลื่อนไหวด้วยนะครับ ถือว่าเป็น key การออกแบบแบบที่มีจุดเด่นมากๆในบรรดาของ MG ทั้งหมดนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเขาเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี มา ซึ่งทรงของไฟหน้าเนี่ยก็จะล้อไปกับตัวกระจังหน้าตรงนี้ด้วยนะครับ พื้นฐานของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น C นะครับ คันนี้เนี่ยรุ่น base เลย ก็คืออันนี้เป็นตัว สิบ ปี Anniversary ด้วยนะครับ ชุดแต่งที่ให้มาเนี่ยก็จะเป็นชุดแต่งที่มีสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาของตัวรถหรือว่าสีเนี่ยเขาเรียกว่า Crayon Grey นะ ก็จะเป็นสีเทานมคล้ายๆเหมือนสีเทาแลมโบอะไรแบบนี้เนี่ย ก็เฉพาะรุ่นพิเศษตัวฉลองครบรอบ สิบ ปีเท่านั้นนะครับ ก็ใครที่อยากได้ตัว สิบ ปีเนี้ยก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ ด้านข้างของ MG5 เนี่ยเราสังเกตดีๆว่าทรงของตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่าทรงคูเป้แบบ สี่ ประตูนะอารมณ์เหมือนคล้ายๆกับรถเอ่อรถยุโรปแบบอารมณ์เหมือน ซี แอล เอส อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งทรงเนี่ยเขาเรียกได้ว่าเขาลาดเนี่ยมาตั้งแต่ หลังคาแบบประมาณว่ากึ่งกลางกึ่งหลังคาเนี่ยลาดไปจนสุดฝากระโปรงท้ายเลยนะครับ ตัวล้อที่ให้มาเนี่ยเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลายใบพัด ก็รัดมากับยาง Maxxis นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังทำสี matte black หรือว่าสีดำด้านเนี่ยตัดกับสีรถเนี่ยทำให้รถคันนี้โอ้โหมันดุดันจริงๆนะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเขาก็ให้เป็นสี gloss black มาด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมือจับประตูเนี่ยก็เป็นสีดำอันนี้มันเป็น combination สีหรือว่าการตกแต่งแบบ ตัวฉลองครบรอบ สิบ ปีจริงๆนะครับ เมื่อเราดูว่ามันเป็นทรงแบบท้ายลาดแบบนี้เนี่ยเป็นทรงคูเป้แบบนี้เนี่ยหลายคนน่าจะต้องคิดนะว่าแบบเอ้ยแล้วการใช้งานตัวเบาะหลังเนี่ยใช้งานดีไหมสิลอง test มานะครับอยากจะบอกว่าไซส์เบาะหลังเนี่ยใหญ่ที่สุดในบรรดา Ecocar ทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าใช้งานจริงๆเนี่ยใช้งานง่ายมากๆ แล้วตัวเนื้อสัมผัสเบาะของเขาอะ แอบรู้สึกว่านุ่มนะรถจีนเนี่ยทำรถออกมาเนี่ยเบาะเนี่ยจะนุ่มทุกคันเลยนะครับรวมถึง MG เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้วัสดุที่แบบทนทานมาด้วยนะครับตัว legroom headroom ต่างๆเนี่ยอยากจะบอกว่า MG5 เนี่ยเขาทำออกมาได้ดีจริงๆนะครับด้วยความที่ไซส์รถเนี่ยใหญ่ที่สุดในบรรดาเอ่อ Family ของ Ecocar ที่ขายอยู่ในตลาดเมืองไทยเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานหรือว่าต้องมีผู้ใหญ่นั่งหลังอะไรอย่างเงี้ย สินว่าทำออกมาได้ดีนะครับนั่งเนี่ยอารมณ์เหมือนได้นั่งแบบรถไซส์แบบออติสเนี่ยแล้วก็ไซส์เดียวกับ Civic อะไรแบบเนี้ยก็ คือรู้สึกว่าเออมันใช้งานจริงๆก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับรวมถึงตัวเบาะหลังเนี่ยก็สามารถที่จะพับเบาะลงมาได้ด้วยนะครับซึ่งการพับเบาะเนี่ยพอพับลงมาเนี่ยมันจะพับมาทั้งแผงเลยนะครับก็เวลาเอาไปใช้งานแบบ long load ต่างๆต้องทุกของอะไรแบบนี้เนี่ยก็ใช้งานได้แบบสะดวกสบายเลยนะครับ ตัวรถเนี่ยเขาเรียกว่ายาว สี่จุดหก เมตรนะครับถือว่าเป็นรถที่เรียกได้ว่ายาวมากๆแล้วก็ใช้งานจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า dimension ต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ใหญ่นะครับแล้วก็รูปทรงเขาเนี่ยก็เรียกว่าเป็นรูปทรงที่ดูภูมิฐานแล้วก็ดูดีด้วยนะครับด้านท้ายของ MG5 รุ่น สิบ ปีเนี่ยเราจะเจอว่าเขาใส่เป็น Black Badge มานะครับฝาท้ายเนี่ย ใหญ่ถึง สี่ร้อยหนึ่ง ลิตรนะครับก็ถือว่าเป็นไซส์ trunk space ที่เรียกได้ว่าใหญ่ กว่าในบรรดาคู่แข่งของ Ecocar อีกแหละเพราะว่าไซส์รถเขาใหญ่เนอะรวมถึงคันนี้เนี่ยเขามีกล้องแบบสามร้อยหกสิบองศามาให้ด้วยนะนี่รุ่นเริ่มต้นนะครับเขามีมาให้เลยนะครับถือว่าเป็นฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันเลยนะครับสังเกตดีๆจะมีเซ็นเซอร์เต็มเลยนะครับแบบนี้ไฟท้ายเนี่ยเขาเรียกว่าไฟท้าย แอล อี ดี ที่หน้าตาเนี่ยดูดุดันนะครับเพราะว่า key การออกแบบของไฟท้ายเขานี่เขาว่า Leopard Claw นะครับก็คือเป็นกรงเล็บของเสือ leopard เขาอะไรเงี้ยก็ทำให้หน้าตาเขาเนี่ยดูดุดันนะแล้วก็รับไปกับตัวทรงของตัวรถเนี่ยถือว่าเป็น detail ที่แบบสวยมากๆรวมถึงตัว diffuser ที่ให้มาเนี่ยมันก็รับไปกับตัวไฟท้ายอะไรแบบนี้ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูแบบดุดันเนอะ ดูแบบหน้าตาเนี่ยเขาดูดีจริงๆทรงด้านท้ายเขาสวยนะครับเดี๋ยวเราดูไฟด้านในกันว่าจะน่าสนใจขนาดไหนครับภายในเนี่ยเขาเรียกว่าทุกอย่างเนี่ยหันเข้ากับหาคนขับเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาตั้งใจออกแบบมาให้คนขับเนี่ยเป็นศูนย์กลางของตัวรถนะครับ Driver Oriented Cockpit นั่นเองนะครับหน้าตาของแดชบอร์ดเนี่ยเขาเรียกว่า ทรี ดี Diamond Design ก็จะเห็นแบบความเป็นสามมิติเนี่ยเป็นรายละเอียดภายในของตัวรถนะครับก็ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันดูมีมิตินะครับมีความแบบ ทรี ดี อ่ะมันไม่ดูแบนจนเกินไปนะครับแล้วสิ่งหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> คือตัววางแก้วอ่ะทำไมแบบมันมาวางอย่างนี้นะครับเมื่อวานนี้ลอง test ดูเราลองวางขวดน้ำแบบนี้ดูเวลาเราเข้าเกียร์มันจะติดแก้วตลอดเวลาเลยเพราะว่าลักษณะของการวางแก้วเนี่ยพอแก้วมันขึ้นมาหรือมีวัตถุที่มันสูงขนาดนี้เนี่ยทำให้การเข้าเกียร์เนี่ยมันลำบากแล้วก็ control panel ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้งานค่อนข้างที่จะลำบากเหมือนกันนะครับรวมถึงตัวเบาะเนี่ยเขาเป็นเบาะสังเคราะห์ที่นุ่มนวลนะทรงจะคล้ายๆกันใน Mg4 เหมือนกันแต่ก็ไม่ชอบอีกเหมือนกันนะครับด้วยความที่มันเป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยตัว C ตัวเบาะเนี่ยจะไม่ได้มีการปรับไฟฟ้ามาให้นะครับ แล้วก็ทรงของตัวเบาะเนี่ยมันเหมือนมีอะไรมาดุลด้านหลังตรงเนี้ยตลอดเวลาทำให้เวลาเรานั่งแล้วเนี่ย เหมือนตัวเราอ่ะมันไม่ติดกับเบาะนะครับ แล้วเวลาขับแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ามัน ครั่นเนื้อครั่นตัว มันขับแล้วมันแบบมันไม่ค่อยลงตัวหรือปรับเบาะแล้วมันไม่ค่อยเข้าที่สักเท่าไหร่นะครับ แล้วตัวพวงมาลัย multifunction เนี่ยก็ไม่ชอบอีก คือแทนที่มันจะปรับเข้าออกได้นะครับ กลายเป็นว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยเขาปรับขึ้นลงได้อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถที่จะปรับเข้าหาตัวคนขับได้นะครับ คราวนี้เนี่ย position การนั่งเนี่ยมันก็เลยปรับยากไปหมดเลยนะครับ ความรู้สึกสินเนี่ยเวลาเราขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกแบบ มันปรับมันนั่งแล้วมันดูมันไม่ค่อยเข้าที่เท่าไหร่อ่ะรู้สึกแบบมันไม่ค่อยชินเลยนะครับ หน้าจอเนี่ยเอ่อ infotainment เนี่ยให้มาใหญ่ถึง สิบ นิ้วนะครับ ก็ใช้งานจริงๆเนี่ย ก็ใช้งานงงอีก <laughs> มีอะไรดีมั้งเนี่ย คือมันมันแตะครับมันจะ lag ๆนิดนึงนะครับ แล้วก็หน้าตา interface เขาเนี่ยมันจะกดยากนะครับแบบเวลาขับไปแล้วเนี่ยเราต้องใช้งานปรับในเรื่องของตัวรถ ปรับเรื่องแอร์ปรับระบบ entertainment ต่างๆเนี่ยปรับในจอเนี่ยมันจะกดยากนะครับ แล้วเวลาเราขับแล้วเนี่ยมันต้องมองไปกดไปบางทีก็ลำบากชีวิตเหมือนกัน แล้วก็อันตรายด้วยนะครับ แต่ว่าเวลาเราทำเปิดไฟเลี้ยว เราก็ต้องเลี้ยวไปในซอยที่มันแบบนะแบบความเร็วต่ำๆเลยแบบเนี้ย ตัวระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยเขาก็จะติดแบบ auto มาให้ ซึ่งตัวกล้องเนี่ย resolution ต่างๆเนี่ยก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบรับได้นะครับ ตัว panel ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนใน Mg4 ที่เราใช้งานกันนะครับ ก็จะมีปุ่ม home ปุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะกดปุ่มลัดได้ใช้งานได้นะครับ หน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้เนี่ยก็ใช้งานก็บอกข้อมูลต่างๆ ก็ถือว่าโอเคมาตรฐานนะครับ ก็รับได้ว่าแบบมีอะไรแล้วก็ตัว interface เนี่ยก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างจะสวยงาม แต่ว่าฟังก์ชันเขาก็ไม่ได้แบบ over function นะก็แบบมีมาให้ใช้แบบ เขาเรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานดูแบบไม่ได้เวอร์จนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันก่อนว่า feeling การขับขี่ของ MG5 นะครับ จะ feeling เนี่ยจะดีขนาดไหนครับ
Tryna see how much closer to home I can get. Certified O G, paid all my debt. With my flows, power supreme. Come from below, it's in my genes. I got what I
เครื่องยนต์ของ MG5 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ Double Overhead Camshaft ด้วยนะครับ เป็นแคมคู่ด้วยนะ ทำงานร่วมกับเกียร์ ซี วี ที แปด speed นะครับ ก็มีการตัดรอบนะครับ เป็น ซี วี ที แบบตัดรอบเนอะแปด speed ก็สามารถที่จะคุม manual ได้ด้วยนะ ปรับไปเป็น S แล้วก็ลองกดกดบวกบวกอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ พละกำลังแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ feeling การขับขี่เนี่ยไม่ได้เน้นแรง ไม่ได้เน้น แซงแบบโหดๆอะไรแบบนี้ MG5 ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับ ดีไซน์เครื่องยนต์เนี่ยออกมาให้ออกแนวเป็นรถประหยัดน้ำมันนะครับ แต่เมื่อเรา compare กับรถยนต์ที่เป็นเครื่อง พันสองร้อย นะเป็นเครื่องที่เป็นเกรดเดียวกับรถ Ecocar เนี่ยก็แอบรู้สึกว่า torque ของเขาแรงม้าของเขาเนี่ยกำลังเขาดีกว่ารถ เอ่อที่เป็นคลาสเดียวกันนะครับในเครื่องแบบ พันสองร้อย แบบเนี้ยรวมถึงระยะฐานล้อต่างๆเนี่ยเขาก็ใหญ่กระเถิบไปทางแบบพวก Altis Civic แบบนั้นแล้วนะการซับแรงต่างๆเนี่ยก็ทำได้ดีกว่ารถยนต์ที่เป็น Eco Car หรือว่าเป็นคลาสเดียวกันด้วยนะครับตัวช่วงล่างเนี่ยเขาเรียกว่า Euro Tuning Suspension นะครับด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ MacPherson Strut นะครับด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Torsion Beam นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยเราลองขับแล้วนะครับเราเอาขยำสคริปต์ออกไปเลยเอา feeling เราล้วนๆเลยนะ เรารู้สึกว่าล้อเขาไม่คุยกัน เหมือนการทำงานของช่วงล่างเนี่ยเหมือนไม่มีความเป็นทีมเวิร์กความรู้สึกแบบนี้นะเหมือนต่างคนต่างทำงานนะมันไม่คุยกันอะ ล้อเนี่ยช่วงล่างสี่ล้อไม่คุยกันไม่พอกับถนนมันก็ไม่คุยนะตัวเกียร์ ซี วี ที ของเขาเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยมันจะมีความอมทองมันจะไม่เหมือนรถยนต์เกียร์ ซี วี ที ที่เราคุ้นเคยกันในรถยนต์หลายๆรุ่นที่เราขับกันเนี่ยถ้าเกิด ซี วี ที ปกติเนี่ยเวลาเราขับไปแล้วเนี่ยเหยียบไปมันก็จะเป็นตามเท้าไปเลยถูกไหมครับเหยียบเยอะมันก็จะทำงานแบบว่ารอบมันก็จะสูงตามอะไรแบบเนี้ยแต่ใน MG5 เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะครับเวลาเรากดคันเร่งไปแล้วเนี่ยมันจะอืมเหมือนคิดก่อนอืมอืมอย่างเงี้ยนะครับมันจะเป็น feel แบบนี้จริงๆแล้วเวลาเราต้องอยู่ในสภาวะการขับขี่แบบที่มันต้องเร่งแซงหรือว่าเราต้องใช้ความเร็วแบบ เดี๋ยวนั้นเลยอย่างเงี้ยพอเรากดไปแล้วเนี่ยมันจะเป็น feel แบบ มันจะไม่ทันใจอะความรู้สึกถึงแบบเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆซื้อไปเนี่ยแล้วบอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขับเร็วฉันขับแบบใช้งานในเมืองปกตินะครับเน้นในเรื่องของความประหยัดความประหยัดน้ำมันอะไรแบบนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ paper เนี่ยเคลมอยู่ที่สิบห้ากิโลเมตรต่อลิตรนะครับสินขับจริงในกรุงเทพแบบรถติดๆเลยเนี่ยสามารถที่จะทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าไม่แย่ถือว่าโอเคเลยใช้งานเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูศูนย์ถึงร้อยกันดีกว่าว่าศูนย์ถึงร้อยใน MG5 นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตร Double Overhead Camshaft นะครับเกียร์ ซี วี ที แปด speed หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าแรงบิดที่หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยมันจะเพียงพอกับการใช้งานไหมครับ ศูนย์ถึงร้อยใน MG5 นะครับสาม สองไปครับ ถนนไม่พอละเดี๋ยวนะ เฮ้ยอีกนิดนึง โอเค ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเรียกว่าต้องใช้พื้นที่ประมาณรันเวย์เครื่องบินนะครับในการที่ <laughs> ศูนย์ถึงร้อย คือต้องใช้ระยะประมาณนึงเลยนะครับอันนี้ก็เวอร์ไปเดี๋ยว MG Mgthailand เดี๋ยวลูกค้า MG มาว่ามันก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็คืออัตราเร่งเนี่ยก็ดีกว่าเครื่องพันสองแหละก็ต้องยอมรับนะครับก็เรียกได้ว่าคือถือว่าอยู่ในจุดที่ใช้งานได้จริงแต่ว่าถ้าเกิดเราจะขับแบบแซงแบบโอ้โหรถที่มันแบบสมมติว่าเราไปต่างจังหวัดนะแล้วแบบเป็นรถสองเออเป็นถนนสองเลนแล้วต้องแซงรถหลายๆคันอันเนี้ยอาจจะรู้สึก ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ feeling ของตัวพวงมาลัยโอ้โหนี้ขอเมาส์เลยนะครับเหมือนพวงมาลัยเนี่ยน้ำหนักเนี่ยไม่มีเลยเหมือนเหมือนเป็นพวงมาลัยจอยสติ๊ก PlayStation อ่ะเข้าใจว่าแบบ มันไม่มีน้ำหนักเลยนะ มันเป็น feel แบบทำไมมันโหวงๆวะอะไรอย่างเงี้ย แล้วถึงแม้นะครับว่าเราสามารถปรับ feeling พวงมาลัยได้ในจอ infotainment นะครับ มีแบบเป็นแบบ normal sport อะไร dynamic อะไรของเขาอะเราไปลองปรับเป็น dynamic แล้วให้มันเหนือสุดๆแล้วเนี่ย มันก็ยังรู้สึกโหวงๆอยู่อะความรู้สึกพวงมาลัยเนี่ย feeling พวงมาลัยเนี่ยสำหรับสินนะไม่ได้เลยคือแบบ อะไรวะ หลายๆคนที่ซื้อรถไปในราคานี้เนี่ยน่าจะมองข้ามจุด ที่มันไม่ดีเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไปได้นะครับ แบบเช่นแบบ ไอเกียร์แบบอม torque อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าพวงมาลัยที่มันไม่มีน้ำหนักเลยแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมองข้ามได้ก็เน้นในเรื่องของการใช้งานแบบ A to B ซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วใครจะซื้อรถยนต์ MG5 ล่ะโอ้โห นี่ก็ ชัดเจนเลยในเรื่องของราคานะครับ ก็ในราคา ห้าแสน ปลายๆเนี่ย อันนี้คือเราพูดถึงตัวตัวเริ่มต้นนะ รุ่น C ที่มันเป็นเนี่ยฟังก์ชันแบบนี้นะครับ แบบรุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปี หรือว่าเพื่อนๆจะดูเป็นรุ่น C ปกติเป็นรุ่นพื้นฐานเนี่ย ก็จะเน้นในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ ว่าเราได้รถยนต์ที่ไซส์ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัดน้ำมันเนอะคันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ทำอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันได้ดี รวมถึงบริการหลังการขายของ MG นะครับ ก็เขาบอกว่าเขามีคลังอะไหล่ที่ครบครันนะครับ การที่ลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยต้องรออะไหล่เนี่ยเขาย่นระยะเวลาการรออะไหล่แตกต่างจากค่ายจีนอื่นๆ อันนี้ MG บอกมานะ แต่ว่าจากประสบการณ์ใช้งาน MG มานะครับ ขออนุญาตแชร์นะครับ เราใช้งานในกรุงเทพนะครับ คิวรอรถ service นานมากนะครับ อันนี้ฝาก MG ไปแก้ไขด้วยนะครับ ก็ลองไปคิดกันดูนะครับว่าชอบไหมอยู่กับเขาได้ไหมในเรื่องของบริการหลังการขายที่อาจจะรอคิวนานสักนิดนึง แต่ว่าฟังก์ชันการใช้งานของตัวรถ fitting ต่างๆ คุณภาพการประกอบรับรองนะครับ อันนี้สินใช้งานอยู่สินรู้สึกว่า MG เขาประกอบดีวัสดุใช้ได้นะครับ ก็ไปลอง test drive กันดูที่ตัวแทนจำหน่าย MG ทั่วประเทศได้ครับ
เป็นไงบ้างครับ feeling การขับขี่ของ MG ห้า อยากจะบอกว่าเป็นรถที่สวยมากๆเลยนะครับ ออกแบบมาได้แบบลงตัวสุดๆนะครับ รวมถึงความประหยัดที่เขามีให้กับผู้ขับขี่เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็สมรรถนะเนี่ยเรียกได้ว่าเหมาะสมกับรูปทรงของตัวรถ แล้วก็ราคาแล้วกันนะครับสำหรับราคาของ MG ห้า รุ่นครบรอบ สิบ ปี MG เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เราก็จะได้สีเคยอนแบบนี้ คีย์การออกแบบการตกแต่งที่เรียกว่าพิเศษกว่า MG ห้า ปกตินะครับ ก็หน้าตาเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าลงตัวสุดๆเลยนะครับ วันนี้ขอบคุณรถยนต์ทดสอบจาก MG ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่นำ MG ห้า รุ่นฉลองครบรอบ สิบ ปี มาให้เราทำคอนเทนต์กันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง SINASSADA ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์เรื่องรถยนต์ไลฟ์สไตล์นะครับ การเดินทางคือความสุขครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ